ภาระหน้าที่ของผู้ชายคนนี้ยิ่งใหญ่ ชีวิตและลมหายใจของเขา เพื่อลูกอันเป็นแก้วตาดวงใจ เพราะเขาคือพ่อ
ตอนที่อากิระเศร้าใจ แกจะเศร้าตามเขาไม่ได้ แกต้องทำตัวเป็นทะเล แกไม่ใช่เด็กที่ถูกทิ้งให้หวาเหวนะ
จากนวนิยายขายดีที่สุดเรื่องหนึ่งของญี่ปุ่น สู่ละครซีรีส์ที่จะทำให้คุณซาบซึ้งในความรู้สึกใจว่า พ่อรักลูกเพียงใด ด้วยใจรักจากพ่อนักสู้ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ สิบสามนาฬิกา เริ่ม สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ทางไทย พี บี เอส Digital HD ช่องหมายเลขสาม ดาวเทียมช่องหมายเลขสิบสาม